สวัสดีครับวันนี้วันพุธที่19ตุลาคมมีอะไรออกบ้าง ช้าว่ะ
VBT05
มีวันการนะครับนี่ VBT 05นี่
-1
ขีดโอ้โหเอาแล้วขีด1และ ขีด2วันนี้เราจะมาระเบิดตั้นเราจะแกะขีด1 24กล่อง ขีด2 24กล่องเพื่อจะดูว่าหลังกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก่อนว่าหลังกล่องมีอะไรขีด1มีรอยัลนะครับ21ใบแล้วก็นารุ คามิ22ใบ
มีการ์ด
ส่วนขีด2นะครับ นี่ดูทางนี้เลย ออราเคิล22ใบนุปธรรมะ10ใบแล้วก็
โก
โกนพาราดิน5ใบนะครับ ทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยครับ กล่องละ135นะครับใต้ลิงก์นี่มีคลิปเอาอีกแล้วใต้คลิปนี่มีลิงก์นี่ไม่ได้แกล้งอย่างนี้นะแล้วก็เดี๋ยวพี่จะมีแยกแคนซึ่งทำมาแล้วล่ะแล้วก็สุ่มหลังกล่องก็มีขายละใน Shopee และ Lazada นะครับที่พูดมาอยู่ใต้คลิปนี้ครับลิงก์เข้าไปที่ร้านพี่ผ่านลิงก์เนี้ย ลิงก์ Shopee Lazada ก็ได้เลือกเอาแล้วก็ไปพิมพ์ V-BT05 ขึ้นมาทุกอย่างเลย มาเริ่มจากขีดหนึ่งก่อนดีกว่าปึ๊บได้อะไรมั่ง เฮ้ยได้ข่าวว่ามีเกรด4ใช่ไหมอุ้ม
ใช่ครับ ปึ๊บ
อย่าบาดามาอุ้มบาดา
นั่นครับเกรด 2ครับ
นี่เกรด2เดี๋ยวเราตามธรรมเนียมเขาเราจะแรกๆเราจะให้ดูสภาพฟอยล์ก่อน
รอย่อออกทีไรนะใบนี้สุ่มหลังกล่องทุกที
อะไรเหรอ
มันใช้
เฮ้ยจริงดิ
ใช้เล่นพรีเมียม
ฟอยล์มันจะเป็นเรียบๆนะครับ full art ไม่มีอะไรเรียบๆแล้วก็ขยับก็จะเป็นสามเหลี่ยมแวบๆสี่เหลี่ยมไอ้สี่เหลี่ยมข้างหลังแวบๆเหมือนเดิม
หายากด้วยใบนี้ใบธรรมดา
เก่าหรือว่าไง
เก่ามาก
แล้วเขายังใช้อยู่ไหม
ใช้ถ้าเล่นพรีเมียม
วีไม่ใช้เหรอ
มันเป็นพรีเมียมไง
ใส่ไม่ได้ครับ
แหม มึงเรียกร้องแหละไอ้ฮิวสองแล้ว
เขาเตรียมเก็บกันนะไม่ได้ใช้เลยเพราะว่ามีสุ่มหลังกล่อง
แหม อ้าวไม่ใช่
เป็นเจนการ์ดของนารุคามิ
อย่างที่บอก เป็นการนะครับเราจะบอกความสามารถเลยดีไหม มันทำอะไรได้ว่าอุ้มรู้ยัง
จำไม่ได้แล้วลืมแล้ว
อ่านเอาแล้วกันครับเดี๋ยวเราจะค่อยไปรีวิว
อัศนีข้าง3คิวบวก10,000เมื่ออยู่นี้ถูก
เดี๋ยวเราไปรีวิวดีกว่า
retire จากช่อง G ต่อการ์ดใบต่อการ์ด
ไม่เอาเราระเบิดตั้นดีกว่าเดี๋ยวเราไปดู
อะไร
รีวิวนี่โอ้ยสวยเหมือนกันว่ะ ฟอยล์เหมือนเดิมครับเรียบๆเฮ้ยแต่พี่ว่าเป็นมันสวยนะเว้ย
ว้าว
เก่งไหมเก่งวะเดี๋ยว
เก่ง
มันเป็นใบใช้อะ
เก่งใช่ไหม อ๋อใช้ใช่ไหมอ้าว พี่ขายไม่แพงนะใบเท่าไหร่วะ
ใช้ไปซื้อน้ำซื้อข้าวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่นะ
ใบเท่าไหร่บอล39ไหม พี่ขาย39เองอะโคตรถูกอะ หมดแล้วหมดเลยนะพี่จะแกะใหม่ทั้งหมด
เป็นของรอยัลเหมือนเดิม
รอยย่างมาอีกแล้วรอยย่าง
แต่คนละตัวกัน
ตัวนี้ใช้ไหม
ผมเห็นพวกเล่นรอยัลใช้กันนะ
ใช้ดิพี่เห็นใช้อยู่แล้วอ๋อพรีเมียมเหรอ
พรีเมียม
แต่มันมีในวีที
วีใช้ไหมวี
อ๋ออันนั้นอ๋อมันคนละตัวกันอันนี้ของพรีเมียมใช่ไหม
นี่ของพรีเมียมครับ
เอาเหรอนี่ตัวลงหลังกล่อง
ของร้าน นี่เกรด2
เน้นพรีเมียมเหรอ
ไว้เล่นกับพรีเมียมใช่ครับ
อะไรกันเนี่ย งงก็ดีพรีเมียมไม่ค่อยได้มีอะไรเติม
เคยโดนลิติ๊กด้วยมั้งห้ามใส่กันอะไรสักอย่างนี่แหละ
หมดแล้วหมดแล้ว
หมด
มาแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม
แล้ว
หมดแล้ว
ไหนดาบทองแขนอะไร
โก้
โกงมาเลย
เอ้ยพูดผิดพูดผิด
โกและรอย่อ
เฮ้ยรอยย่างไว้รอยย่าง
เรายาวเรายาว สีมันทอง
วันนี้เพิ่งนั่งดูมันเล่นกันมันเหมือนกันว่ะ
สวินผู้โดดเดี่ยว
ไอ้อุ้มชุดเนี่ยนารุคามิเนี่ยมีตัวที่ไม่มีใน CP ด้วยใช่ป่ะ
มีครับใช้ด้วย
ไหน
พวกคอมมอนใช่ไหม
ใช่ครับ
ดึงข้างหลังขึ้นมาเลี้ยวจากหลังแวงก็ดึงขึ้นมาได้ใช่ป่ะ
ทุกทีมันจะค่าคอแพงแต่ว่าตอนนี้ถูกแล้ว
รอยย่างรอยย่างรอยย่าง
เฮ้ยตัวนี้แล้ว เยอะสุดแล้วมากตอนนี้
เราจะดูนะว่าตั้นหนึ่งเนี่ยออกอะไรมั่งบอลทำ
เป็นเจนการ์ด
เฮ้ยมันจะมีกี่แบบวะอุ้มรู้ไหม
มี
ทั้งหมดเนี่ย
6แบบครับ
ตั้นหนึ่งมี6แบบหรือว่า2ตั้น6แบบ
ไออันนี้6แบบอันนู้น6แบบ
อ๋ออย่างละ6นะ
ปึ้งนารุคามิ่
นี นารุมาพูดถึงเข้ามาเลย ไหนนะ เดี๋ยวให้ดูฟอยล์ก่อน
เหมือนบัตตี้ไฟเหมือนกันนะ
การเลตใช่ไหมการเลตบัตเตอร์
ไม่หมายถึงแบบกว่าองค์ประกอบ
ฟอยล์จะเรียบๆเหมือนเดิม
สีแดง
เดี๋ยวพี่บอลเลียหน่อยเหมือนเดิมอ่ะมุกเดิม
อืม
สวยแดง
พี่บอลเลียล้ม
อืม
สีแดงอะไรนี้
เฮ้ย
ไม่สวย
สีแดงแรงนิดแต่พี่ว่ายังสวยไม่เท่า จีการ์ดพี่บอกเลยเนี่ย โอ้โห
อ๋อมันวิบมันวิบมันวิบ
ไม่ไง โอ้โหเรื่องความสวยนะ
วิบวับวิบวับ
พี่ไม่ได้พูดถึงความนิยมนะความสวยเนี่ยโอ้โห โคตรสวยแต่ว่าจะถูกจะแพงพ่อพี่เคยบอกไว้จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อน
ขอสีแดง
พ่อพี่ก็ เรียบร้อยแล้วครับ
เอาอะไรมากินเลย
ไปอยู่กับอากงเรียบร้อย ไอ้
ลารู้ดิ
โหเดิม
มารู้
ไอ้อุ้มรับได้กี่แบบแล้ว เขามองไม่เห็นไอ้อุ้ม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคืนให้เดี๋ยวคืนให้ครับ
นี่วางไว้ นี่ตัวเดิมนะ <laughs> มันบอกว่าเดี๋ยวไปนับให้ที่มันจะไปนับที่บ้านเดี๋ยวคืนให้
ระยอง
นี่
ระยอง
อะไรนะลาบวชเอ้ยลารุ
ระยอง
อุ้มนี่ต้องเรียกว่าทิศอุ้มนะครับ
นะครับ
ทิศอุ้มทิศบอลทิศฮิว
ใช่ป่ะ
ไอ้ตาบวชยังตา กินอีกแล้วมึง
ชีวิตนี้มีแต่กิน
ยังไม่บวชเหรอ ก่อนเบียร์ต้องบวชก่อนหรือเปล่า
เรามาบวช
ไม่ต้องกันนะ เฮ้ยมันกี่แบบวะเนี่ยอ้าวตัวใหม่เว้ย
นี่ครับ
แค่อะไรเนี่ยอุ้ม
รอยัลบัตเบด บัตเบดอะแต่เป็นอาร์ตใหม่
เป็นบัตเบดตัวที่เป็นแวนได้ใช่ป่ะ
ใช่ครับตัวนี้นะครับ
อ๋ออันเนี่ยพี่เพิ่งเห็นเนี่ยพี่เพิ่ง
อาร์ตเหมือนตัวซิกเกอร์นะ
เฮ้ยวันนี้เด็กมันนั่งเล่นกับพี่ยังไม่เห็นมันใช้เลยมันใช้ตัวเก่าใส่น้ำเปิดไม่ได้เลย ใส่น้ำเปิดไม่ได้เว้ย
ดาบมันคม
ตัวนี้สวยดีว่ะ
รอซื้อครับเปิดไม่ได้เหมือนกัน
เฮ้ย
ก็ออกมาไปเดียว
สวยว่ะแปลกเออว่ะเฮ้ย เอ๊ะแถวไหนแล้ววะเริ่มงงละ อ้าวข้ามแถวครับพี่น้อง นี่ไงโถไหนบอกได้ยาก
งานได้เลย
ไม่เห็นจะยากเลย
ไม่เห็นจะได้เลย
น้องโตสีทอง
ไม่
โอ้
มันมีสีทองด้วยแบบพิเศษ
โอ้โหมันจะได้ไหมเนี่ย พี่บอกเลยตั้งแต่ตัวสีทองออกอะไรเนี่ย พี่แกะมารวมๆแล้ว50-60 ตั้นแต่ละชุดอะ
โอ้โห
ชุดหนึ่ง10 กว่าตั้น10 กว่าตั้นอะไรเงี้ย ไม่เคยได้เลยมันมีจริงเปล่าวะมี เราไม่ได้หวังอยู่แล้ว เฮ้ย
เปิดไปแล้วหรือเปล่า
จริงเปล่า ไม่เอานะ เปิดแล้วแน่นะไม่มีนะ จริงเหรอวะ
ไม่รู้
คือมันขโมย
ไอ้อุ่นบอกว่าขอยืมไปดู
นี่ไงสีทองเหลือง
เฮ้ยถ้าเป็นสีทองมันจะกินหลังกล่องมันไม่รู้นะ
ไม่รู้
อยากรู้เหมือนกัน ที่ได้ที่อยากได้ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่หรอกแค่อยากรู้
สวยไหม
อันนั้นแน่นไหมแน่นไหมแน่นไหม
เนี่ย
สีแดง
ตัว
สีทองอาจจะ
ที่
สีทองแม่งขายเท่าไหร่วะ
ตอนบัตเตอร์สวย
เกือบ 2,000 ไหมโอ้วันนี้เห็นในกลุ่มอ่ะ
ที่ผมเห็นนะพัน
เกือบ 2,000 อะ 1,600 ถึง 1,800 2,000 นี้นะ
ธนาคารขายออกเปล่าไม่รู้
แล้วแต่คนจะขายอะไรเท่าไหร่ใครออกมาไม่รู้ใช่ไหม เยอะจังว่ะ เฮ้ยกูรู้สึกว่ามันจะเกินมันมี limit แค่4นะเว้ย
ยังไม่ถึงลิมิต
เฮ้ย มันออกน้อยจังว่า3ใบเหรอ
เห็นหน้าบ่อยจัง
แต่เดี๋ยวมันมาอีก
นี่ไงอยากเห็นหน้า
นี่ไง ทักดีนักทักดีนัก เต่ากินซบๆเข้ากล่องไอ้เข้าไม้พี่นะแซ่บๆแซ่บมึงเนี่ย เศษถุงก๊อบแก๊บ พี่พงษ์ร้านพี่พงษ์มีหนูวิ่งเหรอไม่ใช่อะไรตามยืนกินของอยู่ เดี๋ยวเราจะสรุปว่า6ใบไหมไอ้คนละ4ใบไหม อ่ะ เดี๋ยวเราสรุปนะ นี่เลย นารุคามิ
สี่ใบครับ
4ใบ จีการ์ด4ใบนารุเหมือนกันนะ
อันนี้ สี่ใบใช่ครับเป็นการดารุ
เอาไปเล่นภาคจีนะครับสวยงาม ราคา39ตามท้องเรื่อง แต่ถ้าเกิดหมดก็พี่ก็จะขึ้นราคาหน่อยตามสเต็ป มันก็ ความสวยนี่
รอยัลพันดีผู้โดดเดี่ยว
ทำไมถึงที่พูดโดดเดี่ยว
เอาแหละ
เพราะในรูป
ไม่รู้เหมือนกันแต่มา
มีม้าด้วย
อะไรของมึงไอ้อุ้ม
กับมาอย่างเงี้ย
ดูเลย
ไอ้อุ้มนะอยากชนะมากนะไม่ใช่ดราม่าเก่าดราม่าเก่า
เขาตั้งชื่อไว้ ตั้งชื่อไว้อย่างนี้
ไอ้อุ้ม คนที่คอมเมนต์นี่คือไอ้ตาวไม่ใช่นะ
แต่ว่าแบลิสเริ่มมานะแบลิสเริ่มมานะ
นี่
บอกก่อนนะครับแบลิสเริ่มแล้ว
แบลิสเริ่มแล้วนะแล้วเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ข้างหลังนะครับหลังจากดูคลิปเสร็จท้ายคลิปเนี่ยพี่จะเอาตัวคุยชิวๆ on Tuesday ซึ่งบอกว่าอะไรแบลิสเริ่มวันที่17อ่ะไปดูในนั้นเอา นี่ เฮ้ยพี่ว่าตัวนี้มันสวยดีว่ะ
ใช่ผมว่าสวยนะ
สวยไหม
สวยนะ
ถ้าไม่นับจีกาตัวนี้สวยสุดเลย เอาละ ขีดหนึ่งเรียบร้อย เกียร์ต่อไปขีดสองทำไปอย่างรวดเร็ว ไม่ล่ำไม่ไหล
อันนี้ของ
เฮ้ยออราเคิล
Oracle จีการอาม่า
เก่งเปล่าวะอุ้ม
เราใช้วันนี้ใช้เลย
มันเป็นใบเก่าหรือใบใหม่เนี่ย
มันเป็นใบเก่าครับ
อ๋อมันรีใหม่ ก็ ฟอยล์เรียบไหมดูสิ ชุดนี้คงจะเป็นฟอยล์เรียบทุกใบนะครับเฮ้ยแต่จีกามันทำสวยแทบทุกใบเลยว่ะ สวยว่ะ เฮ้ย ต่อไปโอ้โห แหมชมสวยหน่อยมาเลย มึงไม่สวยแล้ว ไม่เกี่ยวครับยังไงก็4ใบอ่ะเฮ้ย เฮ้ย
อืม
อันนี้พี่ไม่ได้เอาวางกล่องแบบไม่ได้แกะติดกันนะพี่เอามาทั้งตั้นแล้วก็มาแกะออกแล้ววางมั่วไม่ใช่ว่ามันอยู่ติดกันนะครับพี่วางมั่ว แม่นชิบหาย แกะแล้วอุ้ม
อันนี้ของ
เอ้าไหนบอกมี 2แบบไง3 แบบ
นูบา นูบา นูบา
เกรด4มีกีกามี4แบบ3แบบดิ
อันนี้ไม่ใช่ตีกาครับ อันนี้เป็นตัวสไตล์
อันนี้เป็นตัวสไตล์
อ๋อพี่ถามพี่ลืมไปพี่ถามมันว่าเกรด4เกรด4มีกี่แบบ ไอพี่ถามว่าจีกามีกี่แบบ
ตีกา
อ๋อเกรด4มีกี่แบบเอาสรุป
สามหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้นะ
3นะ เดี๋ยวลองเปิดดูกันแล้ว
มีสองมีสามแบบ
ขีด2อย่างเดียวมี3แบบเหรอ
ใช่
เอาเดี๋ยวมีอีกแบบดิ แล้วตัวเป็นตัวใช้กันใช่ไหม
นี่ไง
เฮ้ย
เหลืองอลาม
โกงโกงพลดิน
คิดเราซื้อแค่นี้ก็พอ
เฮ้ยนุบาไม่ได้มึงอะ นุบามึงต้องใช้เกรดไอตัวคาร์บอนนะ
นี่เลย ไม่คุยเลย
ไม่สีแดงแค่ไหนเลย
นูบาธรรมะ
ใส่พรีเมียร์ไม่ได้แล้วครับ
ใส่เมียไม่ได้แล้ว
ใช่แล้วเสียดายโอ้ย พลอยเรียกให้สวยว่ะ
เหมือนในนี่เลย เหมือนในซีพีเลย
<laughs> เป็นซีพีเลย
แต่ซีพีมีสีทองหน่อยนึง
มีกรอบ
แต่ CP มันแพงกว่านี้เยอะ ออกยากด้วย
ไม่เล่นก่อน
แต่เล่นก่อนแต่ CP ไม่มีตัวนี้ตัวอะไรนะหรือชื่ออะไรนะ
ใช่ไหม
ชื่ออะไรนะออโต้
อะไร
เป็นตัวที่เรียกขึ้นมา
อ๋อดึงจากข้างหลังแถวหลัง
หรือข้างหลังอะชื่ออะไรนะ นี่
โกพอดี
ซ้ำเริ่มซ้ำแล้ว
ยังไม่เห็นอาม่าเลย
มันชื่อ
ไม่ใช่อาม่าดิ
แคปเจอร์
ไอ้นก
นี่ซ้ำ
สุขุใช่ไหมสุขุ
ตัวนี้นะครับที่ใน CP ไม่มีนะอุ้ม
ใช่ครับ
ตัวนี้เขาสามารถอะไร
คู่แข่งเลือกแถวหลังหนึ่งใบครับดึงมาแถวหน้าที่ว่างอยู่
แม้มันจะอยู่หลังแวน
ใช่ครับ
ดึงมาที่ว่างเอาถ้าเกิดข้างหน้าเราไม่มีที่ว่างก็ไม่ได้ใช่ไหม
คู่แข่งเป็นคนเลือกครับ ไม่ได้ครับ
คือสมมติว่าเราช่องซ้ายว่างแล้วดันมีตัวเดียวหลังแวนเนี่ยมันก็ต้องเอาตัวนี้ขึ้นไปนะ
คู่แข่งจะเป็นคนเลือกเสมอ
เลี้ยวขึ้น เมื่อกี้เทนเล่นเฮ้ยมึงเลี้ยวขึ้นมาฉลับขึ้นมาได้เหรอ
วิว
นี่อ๋อ
นี่ไง
สวยเว้ย
ซึคุยุมิ
ที่กำลังงงว่ามันกระดาษมันเปลี่ยนกระดาษเฉพาะเล่มหนึ่งอย่างเดียวแล้วเล่มใหม่เปลี่ยนไหม
มันแปลกๆเว้ยอ๋อตัวอยู่ข้างในนี่ อ๋อตัวมันบังคับหุ่นอยู่ จริงก็เหมือนอ้วนๆแปลกๆนี่แกะไปแล้วใช่ไหมเนี่ย ที่ข้ามขั้นหมอ
เหมือนจะไม่เปลี่ยนนะ เหมือนจะไม่เปลี่ยนนะนี่เหมือนจะเปลี่ยนเพราะ
รู้ละ
ทีนี้ไหม
ลูกค้ากำลังสงสัยนะครับ
ต้องห่อซีแน่
สงสัยเรื่องอะไร
ที่เล่มากกินแรง
วินแลนด์ซาก้าใช่ไหม
เล่มเนี้ย อันเนี้ยห่อซีหนึ่งอีกแบบอันนี้ห่อซีอีกแบบ
เอาไหมพี่ดูหน่อยดิ
แล้วไปงานไม่มีเรื่องสองเรื่องนี้ขาย
นี่ วินแลนด์ซาก้าที่ออกเป็น reprint นะครับเป็นตัวเก่านะเล่มหนึ่งเนี่ยออกใหม่กระดาษไม่ได้เปลี่ยนหรอกพี่ว่า
เห็นว่ากินลิตรมั้ยเห็นอันเดิมมันเป็นกระดาษธรรมดา
อ๋อกินลิสแต่กินลิสมันมีหลายขนาดอะ
แต่ว่าไอ้เล่ม 25ไม่แน่ใจ
หลายแบบ อันเนี้ยกินลิสเล่ม25ก็
น่าจะกินไหม
กินแต่ว่าคุณภาพ
คุณภาพซีน
ซีนไม่เกี่ยวนะข้างในสูสีกันแหละครับ ออกใหม่ขายไม่ดีนะครับแต่ว่าสนุก
สนุกไม่สนุกจริง
สนุก
อิงประวัติศาสตร์พวกไอ้ทางพวก
ตอนออกเล่มหนึ่งมาใหม่ๆนะเชื่อไหมขายไม่ได้สักเล่มในเรื่องนี้
โอ้พลดิน
ตลาดนี่คนหาแรกเพราะว่าสนุก
ตอนนี้กลับมาหาจนสยามต้องพิมพ์ใหม่ครับเล่มหนึ่ง
สนุกจริงพี่ผมอ่านแล้วผมชอบใจ
ลองดู ลูกค้าพี่รับประกันนะไม่เกี่ยวกับพี่ แต่เขาอ่านแล้วเขาบอกหนุกอะครับ เรื่องนี้หนุกใครๆเขาบอกว่าหนุก
โจโจ้เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย อันนี้แคนอะไรวะเนี่ย
โกพลดินไปเกรดสี่
บอลเรื่องถูกไหม
เอ้าทำไมเกรดสี่เยอะจังวะ1 2 3 4 5 6แบบครบแล้ว ก็คือแบบละ4ใบแต่คงไม่ เกรดสี่มีกี่ใบอุ้ม1 2 3แบบ
สามใบครับ
นี่จะให้พวกเราเล่นพรีเมียมกันก็ดี
ไม่ดีครับให้ตรงนี้มาเล่นไม่ได้
คุณรู้หรือไม่ว่าสองใบนี้ skill เหมือนกัน
ตาว รู้ยัง
รู้แล้วครับ
ห้ามใส่ของมึงนะพรีเมียมอ่ะ
สองใบนี้ skill คล้ายๆกันนะ
เหรอครับ
แต่นี่เขาบาสสองมือเหลือสี่อันนั้นไม่ต้องเขาบาสมือก็เหลือสี่
โอ้ไม่เป็นไร ได้เขาแก้มไปก่อนเขาวัดเท่าไหร่นะ
เขาบาสสอง อันนั้นไม่เก็บบาสด้วยนะ
ในโซต้องมี
มันธรรมชาติเลย
จบ turn คืนนะใบนี้คืนใบนั้นไม่คืนนะมันทิ้งไปเลยนะ
อ้าวเอาอันนี้คืนเหรอ
ใช่จบ turn คืนครับ
ไม่มันเลย โอ้ยตัวนั้นแสบไปเยอะ เฮ้ยญี่ปุ่นเขาห้ามมันเนี่ย
ห้ามเหมือนกันครับ
เหลือใบเดียวเหลือห้ามใส่เหลืออะไรยังไง
ห้ามจะไม่ได้ว่าห้ามใส่คู่กันเหมือนกันหรือว่าเหลือใส่ได้ใบเดียวไม่รู้
จำไม่ได้นี่เอง นี่ตัวแสบจริงๆตัวนี้โคตรแสบอะ
เก่งครับ
เฮ้ยแล้วตัวนี้มีตัวอื่นนอกจาก CP ไหม รู้ไหมเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันดีกว่าชัวร์ๆเดี๋ยวเราจะบอกด้วยว่าตัวนี้ไม่อยู่ใน CP ตัวนี้อยู่ใน CP นะเราจะรู้ความแตกต่างว่าคนที่ซื้อ CP แล้วควรจะซื้อใหม่ไหม ซื้อธรรมดาไหม โอ้แต่สีเหลืองนี่สวยทุกตัวเลยว่ะ
สวยกว่าของ
พี่ก็มึนนะอันนี้แกะยังวะ คุยไปเมาไป ง่วงนอนด้วยวันนี้ออกตั้งแต่ตี 4เสร็จโอ้โห กลับมาถึงร้านก็ จัดของ นี่จัดของออนไลน์ให้น้องๆต้องมาช่วยกันจัดแทบไม่ทันเลย วันนี้พี่ก็ส่งไปหมดแล้วนะครับ ระเบิด ไม่หมดก็เกือบหมดนะครับ พวกที่ pre-order ไว้นะครับ ทั้ง กล่องแล้วก็ทั้ง แยก can ส่งไปประมาณถ้ากล่องอะส่งหมดแล้วที่เคย pre-order ใคร pre-order ไว้อะส่วนแยก can ก็ส่งไปประมาณ น่าจะ 80-90% นะครับเกือบหมดละ หมดไหมบอล
เขียน
ใกล้เคียงนะยังไม่หมดนะแต่ว่าก็ใกล้เคียง ต้องโทรหานุก ลืมไปวันนี้เครื่องปริ้นนเครื่องปริ้นระเบิดอ่ะ เครื่องปริ้นติด กักเลยอ่ะ เครื่องปริ้นบอกอยากพักแล้ว พี่ปริ้นที่อยู่ลูกค้ามาไง แต่เครื่องปริ้นบอกโอ้ยเหนื่อย
ทำเหรอ
อ้าว คงจะชัวร์แล้วล่ะ ก็ไม่มีอะไรน่าสนใจสักเท่าไหร่นะบอกตรงๆ
ยกเว้นแต่
คลิปนี้ก็ไม่ต้องดูก็ได้ทำไมพูดอย่างเงี้ย
ยกเว้นแต่ ยกเว้นแต่ปั๊มทองมันจะออก
เฮ้ย อ๋อ นอกจาก
อันนี้แหละ
อันนี้ใช่ไหมถ้าใช่ที่ว่ากูสร้างภาพมาแบบว่าเล่นละครเนี่ย ขอให้มันใช่เลยเฮ้ย ใช่ดีกว่ามั้ง
เอ
ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่เอาละ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เราก็สรุปนะเอ้ย เอา เราก็สรุปนะครับ-2นะครับ มีลูกค้าโอน wallet เข้ามาเช็คก่อน ลูกค้าหน้าร้านโอนมา แหม real time ดีเรียบร้อยครับเงินเข้าเรียบร้อยขอบคุณครับ4ใบ เกรด4ของ Oracle แล้วก็
เกรดสี่ของ
4ใบ
ดูบา
หงอยแน่จะนุบาหรือนาลูกกูรู้ลังเล
ใช่กำลังเรียนอยู่
ต่อไปของ
โกพาราดิน
4ใบ ไปเร็วๆเลย นี่อะไรวะตาคุ้นๆนี่
จาเมียว
ของโกไปแล้ว
นารุ
ต่อไปเป็นออราเคิล
เฮ้ยไม่ใช่นารุ
อันนี้เหรอดูบาครับ
แม่งกูนี่สับสนกูพูดผิดเองนารุกับนุบา
อันนี้ออราเคิล
ต่อไปเอาละเคยก็4ใบคือทุกอย่าง4ใบแหละ เรียบร้อยจบเดี๋ยวหมดคลิปนี้เราก็จะไปรีวิว-1นะครับพอ-1จบก็เป็น-2แล้วพี่จะลงท้ายคลิปนะครับว่า สัก10วิสุดท้ายพี่จะลง สมมุติพี่รีวิว-1พี่ก็จะเอา-2ถ้าอัพเสร็จพี่จะลากลงไปด้วยที่ท้ายคลิปอย่างตัวนี้เสร็จก็รอ-1 -2เสร็จก็คงจะลากไปท้ายคลิปด้วยเพราะมันเป็นพวกเดียวกันเอาละวันนี้เราก็ลากันนะครับอย่าลืมนะครับก่อนจาก ออกแล้วนะครับ VBT 05-1 และ VBT 05-2 ในกล่องเป็นแบบนี้ กล่องละ135 บาทนะครับที่พูดไปทั้งหมดมีหลังกล่องมีแยกแคนอยู่ใน Shopee และ Lazada ครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ไปแล้วครับโอ้โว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 ้แข็งแกร่งหล่นเลย บ๊ายบายสวัสดีครับ